วันที่ 1 พฤษภาคม 2567 นี้นะครับ ถือว่าเป็นวันดีเดย์ที่จะมีการปรับเรื่องของเงินเดือนข้าราชการนะครับ ในส่วนของข้าราชการที่จบใหม่วุฒิปริญญาตรีเนี่ยไม่ต่ำกว่า 18,000 บาท แล้วก็วุฒิปวชนะครับจะมีเงินเดือนไม่น้อยกว่า 11,000 บาท ส่วนผู้ที่เกษียณอายุราชการนะครับ รับเงินบำนาญอยู่นะครับ ก็จะได้เงินไม่ต่ำกว่าเดือนละ 11,000 บาท ตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ อันนี้เปิดเผยนะครับ โดยคุณรัฐเกล้าอินทวงศ์สุวรรณคีรีรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ บอกว่าตามมติคณะรัฐมนตรีวันที่ 28 พฤศจิกายน 2566 ที่อนุมัติการปรับอัตราเงินเดือนแรกบรรจุสำหรับกลุ่มข้าราชการพลเรือนและเจ้าหน้าที่ของรัฐ โดยมีเป้าหมายให้ผู้ที่ปฏิบัติงานนะครับที่มีคุณวุฒิระดับปริญญาตรีจะมีเงินเดือนไม่น้อยกว่า 18,000 บาท และผู้ที่ปฏิบัติงานในตำแหน่งคุณวุฒิระดับปวชนะครับจะมีเงินเดือนไม่น้อยกว่า 11,000 บาท ภายในระยะเวลา 2 ปี ซึ่งวันพรุ่งนี้นะครับ 1 พฤษภาคม 2567 จะเป็นการที่เริ่มใช้มติดังกล่าวเป็นวันแรกนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็จะมีการดูแลข้าราชการนะครับที่ เกษียณอายุแล้วนะครับ โดยคณะรัฐมนตรีระบุนะครับว่า เงินที่จะมาช่วยค่าครองชีพนะครับ ซึ่งก็ได้ประกาศใช้ในราชกิจจาไปแล้วนะครับ เมื่อวันที่ 17 เมษายน 2567 โดยมีสาระสำคัญคือการปรับปรุงอัตราช่วยค่าครองชีพผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญนะครับ เพื่อกำหนดให้ผู้ที่ได้รับ หรือมีสิทธิ์ได้รับเบี้ยหวัดบำนาญซึ่งเมื่อรวมกับเงินช่วยค่าครองชีพ แล้วนะครับ ต่อเดือนนี้จะได้รับไม่ต่ำกว่า 11,000 บาท ซึ่งค่าครองชีพอันนี้นะครับจะเป็นตามระเบียบเบี้ยบัตรเบี้ยหวัดนะครับ แล้วก็บำนาญเพิ่มขึ้นนะครับ ตามที่อัตรากำหนด เพื่อให้สอดคล้องกับค่าครองชีพที่สูงขึ้น และการปรับขึ้นเงินเดือนข้าราชการด้วยนะครับ ก็คือปรับทั้งข้าราชการที่เข้าใหม่ แล้วก็ข้าราชการที่เกษียณอายุ รองโฆษกประจำสำนักนายกนะครับ ก็บอกด้วยว่าสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนนะครับ มีความพร้อม 100% นะครับ แล้วก็มีการชี้แจงแนวทางต่างๆ ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ซึ่งมีความพร้อมอย่างมากนะครับ ที่รัฐบาลนั้นจะดำเนินตามนโยบายนี้นะครับ ส่วนเรื่องนี้นะครับเป็นการปรับอัตราเงินเดือนแรกบรรจุข้าราชการ ก็เพื่อที่จะดึงบุคคลนะครับที่มีคุณภาพเข้าสู่ระบบราชการ เพื่อให้ระบบราชการไทยนั้นมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น